บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่านอัซการบทนี้แล้วริซกีจะดีงามในทุกวันอินชาอัลลอฮ์เป็นอัซการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อ่านหลังจากเวลาซุบฮีเป็นเวลาที่เหมาะสมเหมาะเจาะอย่างมากเพราะเวลาซุบฮีเนี่ยมันคือเวลาที่เราเพิ่งตื่นนอนมาแล้วก็ได้ละหมาดแล้วก็ละหมาดซุบฮีซึ่งมีซุนนะห์ก่อนละหมาดซุบฮีเนี่ย2 รอกาตนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ารอกอะตันฟัจรีคอยรุนมินัดดุนยาวะมาฟีฮา2 รอกาตก่อนฟะญัรก่อนซุบฮีดีกว่าดุนยาและก็สิ่งที่อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยและพี่น้องรู้นี่คือการละหมาดสุนัต2 รอกาตนะและนับภาษาอะไรกับละหมาดฟัรดูที่ต้องประเสริฐกว่าแน่นอนหมายถึงว่าหลังจากละหมาดซุบฮีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ครอบครองอย่างน้อยคือดุนยาและสิ่งที่อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยแล้วนับภาษาอะไรกับเวลาที่เราจะอ่านดูอาบทนี้ด้วยกับความพร้อมหรือว่าความรู้สึกขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ให้ดุนยาและก็สิ่งที่อยู่ในมันทั้งหมดเราได้ครอบครองแล้ว mindset ของผู้ศรัทธาในยามเช้าเนี่ยเป็นแบบนี้และนี่คือดูอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอในช่วงยามเช้าเป็นหนึ่งในอัซการที่ส่งเสริมให้กล่าวในยามเช้านั่นเองนั่นคือดูอาที่ว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอะวะริซกันฏอยยิบะวะอามัลันมุตะกับบะลาสามส่วนสามสิ่งที่ท่านนบีได้ขอคือโอ้อัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์ซึ่งความรู้ที่ยังประโยชน์อย่างแรก2ริสกีที่ดีงามและ3การงานที่ถูกตอบรับพี่น้องดูว่านี่คือ3สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวหลังจากละหมาดซุบฮีบางรายงานบอกว่าริสกีเนี่ยริสกอนตอยยิบาบางรายงานบอกริสกอนวาซิอาริสกีที่ดีงามหรือริสกีที่กว้างขวางซึ่งทั้งสองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามริสกีที่ดีงามริสกีที่กว้างขวางมาดู3อย่างนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอนะและมันคือปัจจัยในริสกีอยู่ตรงกลางแต่เราขออันแรกคืออัลลอฮุมินนีอัสซุกะอิลมันนาฟิอะขอความรู้ที่ยังประโยชน์เพราะอะไรครับเพราะความรู้ที่ยังประโยชน์เนี่ยมันคือปัจจัยที่จะนำมาซึ่งริสกีที่ดีงามหมายถึงอิสลามสอนให้เราเข้าใจว่าริสกีที่ดีงามเนี่ยมันจะมาแต่ว่าบนพื้นฐานของความรู้ดังนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้ก็คือทุกวันที่เราจะออกไปทำงานทุกวันที่เราจะไปหาริสกีคนที่ได้รับริสกีมากคือคนที่มีความรู้มีประสบการณ์มากดังนั้นพอเรา get ในเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าประตูสู่ริสกีประตูบานสำคัญก็คือความรู้แต่เป็นความรู้ที่อะไรเอ่ยยังประโยชน์หมายถึงถ้าเรามีความรู้อะไรบางอย่างที่สามารถให้ประโยชน์กับผู้คนได้ยิ่งให้ประโยชน์กับคนมากสำหรับพี่น้องดูเศรษฐีทั้งหลายนะการันตีได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำหรือความรู้ที่เขามีเนี่ยเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์พี่น้องอาจจะบอกเอ้ยฉันเนี่ยอาจจะมีความรู้มากมายแต่ว่าทำไมริสกีน้อยเนื่องจากบางทีเราอาจจะดูว่าความรู้ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่ในหมวดที่เป็นประโยชน์หรือเปล่าบางทีเราความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเป็นต้นหรือบางทีเราอาจจะเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์แต่ว่าเราไม่ทันที่จะแปลงมาเป็นริสกีที่ดีงามหรือเปล่าก็เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นประเด็นสำคัญคือ เราก่อนที่จะขอริสกีที่ดีงามต้องขอความรู้ที่ยังประโยชน์ก่อนนั่นนี่คือเคล็ดลับหรือกุญแจถ้าเราเข้าใจดูอาบทนี้เราจะรู้ว่าทุกเช้าทุกวันเนี่ยเราต้องเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนประสบการณ์ถ้าเราต้องการริสกีที่ดีงามประการที่2หลังจากความรู้มีแล้ววาริสกอนตอยบะขอริสกีริสกีแบบไหนริสกีที่ดีหมายถึงว่าเราไม่ขอริสกีที่มันสกปรกเพราะริสกีอาจจะมีหลากหลายริสกีมีทั้งฮาลาลมีทั้งฮารอมผู้ศรัทธามีความเลื่อมใสว่าริสกีที่ฮาลาลเพียงพอสำหรับเรามีดุอาบทหนึ่งที่ท่านนบีได้สอนอัลลอฮุมักฟินีบิฮาลาลิกะอันฮารอมิกวะอักนินีบิฟัฎลิกะอัมมันซิวะโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันพอเพียงด้วยกับริสกีที่ฮาลาลโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาริสกีที่ฮารอมและให้ฉันเนี่ยได้พอเพียงร่ำรวยด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพอเราได้ความรู้ที่ยังประโยชน์แล้วขอให้ได้รับริสกีริสกีแบบไหนริสกีที่ดีอย่าไปแสวงหาริสกีที่ไม่ดีมาดแม้นจะเป็นอย่างไรก็ตามขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เรามีเฉพาะริสกีที่ดีงามอย่าไปริสกีที่ไปเป็นมิจฉาชีพไปหลอกลวงคนอื่นไปขายสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ฮารามแม้จะถูกกฎหมายก็ตามหรือบางทีเขาเรียกว่าไปขายสิ่งที่มันไม่ดีงามกับสังคมไปหลอกลวงคนอื่นไม่ได้มันมีริสกีที่ดีงามและอีกสำนวนที่บอกว่าริสกีที่กว้างขวางหมายถึงดีงามแล้วเราขอให้กว้างขวางให้มีความคล่องตัวเศรษฐกิจของเราและก็ครอบครัวเนี่ยมันสามารถที่จับจ่ายใช้สอยได้อย่างดีงามดังนั้นนี่คือข้อที่2เราขอริสกีที่ดีงามหรือริสกีที่กว้างขวางยังไม่พอถ้าเราได้แค่2อันนี้มันต้องไปตอบโจทย์ข้อที่3ท่านนบีจึงสอนให้เราดุอาต่อไปว่าวะอามาลันมุตะกับบะละและขอให้เรามีการงานที่ถูกตอบรับหมายถึงว่าที่เรามีความรู้ที่ยังประโยชน์เนี่ยมันต้องนำสู่การงานที่ดีงามและถูกตอบรับนะอัลลอฮ์เรามีริสกีเราร่ำรวยมากขึ้นเพื่ออะไรครับจะครอบครองทำไมทรัพย์สินที่มากขึ้นถ้าหากมันไม่เป็นเหตุทำให้เรามีการงานที่ดีเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นดังนั้นหะดีษบทนี้ดุอาบทนี้จึงมาจบที่การงานที่ถูกตอบรับและไม่ใช่การงานทั่วๆไปเราไม่ใช่ทำความดีมากมายแต่ไม่ถูกตอบรับนะอัลลอฮ์มันต้องเป็นการงานที่ดีหมายถึงการงานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจเป็นการงานที่สอดคล้องกับแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนี่คือเป้าหมายหมายถึงว่าที่เรามีริสกีมากๆมากๆเนี่ยเราจะได้ไม่เป็นคนที่แบมือขอเราจะได้เป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเราจะได้มีโอกาสในการทำความดีเพิ่มเติมผ่านริสกีที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะหรือเรามีความรู้ที่เป็นประโยชน์เพราะอะไรเพราะเราจะได้นำสู่การปฏิบัติจะได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นมากยิ่งขึ้นนี่คือดูอายามเช้าพี่น้องลองดูนะครับที่มีคำสอนสอดแทรกมีบทเรียนอย่างลึกซึ้งอยากให้ทุกคนเนี่ยนำไปขอนำไปกล่าวพร้อมๆกันอีกครั้งนึงอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอา วะริซกันฏอยยิบาวะอามัลันมุตะกับบะลาโอ้อัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์ซึ่งความรู้ที่ยังประโยชน์ริสกีที่ดีงามและกว้างขวางและการงานอันเป็นที่ถูกตอบรับนี่คือดุอายามเช้าบทหนึ่งที่ผมรวบรวมมานะครับหลายบทดุอายามเช้ายามเย็นอยู่ในหนังสือบทรำลึกถึงอัลลอฮ์ยามเช้ายามเย็นฉบับใคร่ครวญหนังสือของ Baan Muslim เนี่ยทำเป็นพิเศษนะ4สีทั้งเล่มแล้วก็แยกสีแยกคำอันนี้คือจะช่วยทำให้พี่น้องเนี่ยได้รู้ว่าคำอ่านตรงเนี้ยภาษาอาหรับตัวบทเนี้ยมีความหมายว่าอะไร แต่ละคำแต่ละคำอันนี้คือไม่ได้ทำแบบว่าง่ายนะแต่ทำแล้วมันจะทำให้พี่น้องเนี่ยเข้าใจความหมายอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่ดูอาบอกนะถ้าใครต้องการศึกษาเพิ่มเติมหนังสือเล่มนี้ราคารวมส่งนะ1540ถ้าใครสนใจชมคลิปนี้ได้ราคานี้พร้อมกับ1540เนี่ยพร้อมกับแถมอัซการ์เช้าเย็นเป็นเล่มเดียวกันแต่ว่าอันนี้คือเฉพาะตัวบทไม่ได้มีบทเรียนบทเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีที่ผมได้พูดอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะอยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็พี่น้องเอาไปใช้คู่กันอันนี้คือศึกษาแบบว่าเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆแต่ว่าหนังสือเล่มนี้พี่น้องเอาไปอ่านทุกเช้าทุกเย็นเล่มนี้เนี่ยเล่มแถมอย่างเดียวเนี่ยนะคนที่ติดตามเพจ Baan Muslim เนี่ยซื้อเอาไปใช้เนี่ยเยอะมากบางคนเอาไปแจกบางคนเอาไปขายต่อบางคนเอาไปเป็นฮะดียะห์บางคนซื้อไปเนี่ย200เล่มเอาไปแจกในงานวลีมาต่างๆก็ได้อันนี้นะครับก็จะเป็นแถมให้กับพี่น้องราคารวมส่ง1540นะหรือถ้าพี่น้องจะเอาแบบว่าเลเวลมากกว่านี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่าสำเร็จทุกทิศเพราะชีวิตมีอัซการ์คอร์สนี้เนี่ยราคา 3,900 นะแต่คนชมคลิปนี้ผมให้พิเศษ5คนเหลือ 2,900 พร้อมแถม2เล่มนี้ด้วยถ้าพี่น้องสนใจแบบคอร์สนะคอร์สเรียนเนี่ยเนื้อหาไม่ซ้ำกับในหนังสือจะมาอธิบายเพิ่มเติมอธิบายในบางแง่บางมุมที่ไม่มีในหนังสือนะครับราคาคอร์ส 3,900 ลดเหลือ 2,900 พี่น้อง CF 2,900 จะได้รับทั้งคอร์สนี่เรียนได้ตลอดสมัครครั้งเดียวนะเรียนได้ตลอดแล้วก็ได้ตัวหนังสือเล่มนี้เล่มใหญ่อ่านเพิ่มเติมแล้วก็เล่มพกพา1เล่มเนี่ยพี่น้องได้ไปเลย 2,900 พี่น้อง CF นะ5คน 2,900 หรือจะเอาเฉพาะเล่มนี้อย่างเดียวก็พี่น้อง CF 1540 ได้เลยครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์